วันนี้ที่รอคอยสวัสดีเจ้าอะไรเอ่ยคุณเอี้ยง
สวัสดีเจ้าวันนี้พามาเสร็จแล้วห้องครัวของเฮาเจ้า
ครับ ว้าว
ราคาไม่ถึง100,000นะแต่ก็
ครับ
ทำได้ใช้เวลาประมาณเป็นเดือนปุ้นเพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยแล้วก็ต้องดูแลที่บ้านเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ไม่ได้เดินทางเจ้าเพราะว่าต้อง สร้างให้เสร็จเจ้านี่
นี่อันนี้คือเดี๋ยวดูมุมไกลก่อน
นี่เนาะ
ในงบไม่เกิน100,000 บาทนะครับโอ้นึกว่าได้บ้านไปหลังอ่ะเนี่ย
อันนี้กว้างประมาณ
ครับ
กว้างยาวประมาณ5 เมตรกว่าแล้วก็คูณ3 เมตรกว่าเจ้า
ครับ
เข้าไปพาไปชมข้างใน
นี่สิ่งที่เราไม่ได้เดินทางนะเพราะว่าต้องช่วยกันดูนะครับนะคนเฒ่าคนแก่อาจจะไม่ไหวแล้วนะ
ไปส่องตรงหน้าต่างก็ได้เจ้า
ครับ
เพราะว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์การก่อสร้างเองแล้วก็ ช่างเนี่ยตอนแรกเขาเหมามาเจ้าไอ้เบียร์แล้วก็ เปิดทำได้ครึ่งนึงแล้วก็เลยจ้างเซตใหม่มาแทนเจ้าเขาก็เป็นหน้าที่คือไปซื้อของมาเนาะมาอั้นงบบานกว่านี้ค่ะพี่เบียร์
ครับ ใช่
อันนี้ส่องดูข้างในมุมนี้ก่อน
อ่ะส่องดูข้างในครับนึกว่าบ้านเป็นหลังอะเนี่ยโอ้โหนี่
บ้านนะ
ครับ
วันนี้มีฉลองนิดหน่อยเบียร์
ใช
ชาบูป่าจุ่มกันเจ้ากับญาติญาติชวนมากินข้าวด้วยกันเจ้า
่ ครับ
อันนี้จะถ่ายมุมนี้ให้ชม มุมตรงนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือประมาณว่าทำแบบประมาณ
หน้าต่าง
normal normal เนาะครับ
ทำง่ายๆเจ้า
ใช่ไม่เน้นดีไซน์อะไรมากมายทำแบบประมาณแบบบ้านๆนะครับให้อยู่ในงบที่ไม่แพงมากเนาะครับ
เจ้าเข้ามาดูตังในเจ้า
นะ
นี่นี่ก็จะเป็นโซนกินข้าวคนเฒ่าคนแก่เนาะ
โอ้โห ครับ
ทุกวันคุณเจ้าทุกเวลาตรงเด็ก7 โมงเที่ยงตรง6 โมงตรงเปิดจะมาหนากินข้าวนี่เจ้า
ครับ
แต่ว่าเป็นเนี่ยอย่างกินเนาะ
นี่ขันโตกมีอะไรบ้างเอ่ย
โอ้คั่ว ผักกาดดองเกมเจ้า
ครับ
น้ำพริก เห็ดนึ่งอันนี้เป็น
ครับแต่ว่าอันนี้เป็นของกินของคนเฒ่าคนแก่แต่วันเนี้ยของเรามี
เจ้า วันนี้มีปาร์ตี้เจ้าพี่เบียร์จะมีชุดป่าจุ่มหมูกระทะหมูจุ่มเจ้าแล้วแต่ชอบเลยนี่จะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆที่เขาทำ
ครับ ครับ นี่โซนเคาน์เตอร์
พ่อทำกับช่างอีกหนึ่งคนเจ้า
ขอบอกว่าคุณพ่อฝีมือดีมากๆนะอันนี้คือทำกัน2 คนเนาะนี่
ทำบ้านๆนะเหมือนจะเงียบไปอย่างนะคะ
ใช่ ครับแต่ให้อยู่ในงบเนาะไม่ให้เกินครับ
นี่ ประมาณนี้เนาะเจ้า
นี่ คือเคาน์เตอร์
ข้างบนก็เปิดโล่งแล้วก็มีไฟหนึ่งดวง
ครับ ไฟแถวบ้านก็ ต่อสายมาดีเนาะนี่ ทำแบบง่ายๆเลยนะแต่ว่ากว้างนะครับนะ
signature มีตรงนี้เจ้า
พาไปดูในอีกมา
งบประมาณนี้ได้ห้องครัวเตาไฟแห่งห้องหนึ่ง
ได้ครัวจิ๋วมาอีกอันอีกห้องหนึ่ง
วันนี้ตะวัดลาบควายฉลองตะกันนี่ป่อชาบูกับบัตนาเจ้าหมูจุ่มก็กินได้นิดหน่อยนี่
อ๋อนี่ ครับอันนี้คือ
มีจินลาบลาบควาย
ห้องครัวจิ๋วของคนเฒ่าคนแก่นะเข้าไปดูนะป่ะนี่
ครัวโบราณเล็กๆจ้า
ครับเล็กๆนี่อัปเดตเป็นแบบนี้นะทำแบบง่ายๆนะครับนี่
นี่ต่อฟืนต่อไฟ
ก็ยังมี เตาอังโล่มีฟืนนะ
เกี๊ย
เมื่อกี้เห็นจะลาบหรือเปล่า
นิดนึง นี่นะ แมนจิลาบเพราะ หลับยัง
โอ้ยังนะพริกลาบไปนี่
ยัง ตามพริกอยู่
ครับ
แล้วก็มีที่ล้างถ้วยเล็กๆฝั่งนู้นเบียร์โอ้โห
ครับ นี่
ของคนเฒ่า
ครับ
ไปของคนหนุ่มมีความเพศแต่ปอกไปแจ้งทั้งพุ่นตัวในส่วนของการกินข้าวเนาะ
ครับ
พื้นที่ก็ประมาณนี้เจ้า
กว่าจะแล้วเสร็จก็ประมาณเดือนกับอีก 2-3 วันเนาะ
พอดี
ครับ
ก็ทำไว้เนาะคือเปิดได้ใจเนาะเจ้านี่ก็คือช่วยกันกับแม่สองคน
ใช่
แต่พ่อก็เป็นแรงช่วยกันในส่วนของก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็เอาช่างมาช่วยบางส่วนเจ้านี่เสร็จเรียบร้อยละ ห้องครัวเล็กๆของเราเจ้าเดี๋ยว
ใช่
เรามาทำชุดชาบูถาดยักษ์กันเจ้า
จัดไป
ต้อนรับญาติพี่น้องมากินกันเนาะ
วันนี้ก็อาจจะได้มารวมญาติกันเล็กๆนะครับนะ
แม่
ครับ อ่ะมีอะไรบ้างวันนี้
ไปค่ะ เดี๋ยวก่อนเจ้ากำลังหมูในหมูนี่
อ๋อ
ชุดชาบูถาดยักษ์เดี๋ยวจัดให้เลย
โอเค ครับ
มาจ้ามาจ้าชาบูถาดยักษ์วันนี้
ครับ
ต้อนรับญาติญาติที่ว่างมาแอวเนาะ
ครับ
จะจวนน้องกวางมาตัวไปเดี๋ยวเขาขอเรียงหมูก่อนเนาะ กับป๋า ปลาจุ่มอันนี้ล้างมือแล้วเด้อ มีคอหมูกับสามจานเจ้า
แอบมาส่องคุณพ่อสวัสดิ์กำลังลาบนะลาบจิ้นควายนะพ่อเนาะ
ทับควายอ่ะ
โอ้โห ครับ แบ่งโซนชัดเจนนะครับนี่มีโซนของคนเฒ่าคนแก่นะ นี่พ่อบอกว่าอยากกินลาบก็เลยจัดลาบควายมานะครับ เคยประกวดได้ที่หนึ่งนะพ่อเนาะ <laughs> ครับ
ชนะเลิศที่หนึ่ง
ชนะเลิศที่หนึ่งนะเดี๋ยววันนี้ต้องลองชิมฝีมือคุณพ่อดูนะครับ นี่ อ่ะ ค่อยๆจัดกันไปนะครับวันนี้มี2วัฒนธรรมลาบแล้วก็ชาบูนะครับ แม่พรสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ห้องครัวแล้วแล้วไปได้พอครับ
โอ้สบายใจดี
สบายใจเนาะ
แล้วก็ โล่งใจละ
โล่งใจ
จ้ะ
พอดีว่า คุณแม่พรน่ะเป็นต้นคิดอยากจะทำห้องครัวนะครับนะ
จ้ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ทำแต่คุณแม่บอกว่าไหนๆก็ไหนๆละทำห้องครัวกันดีกว่าเนาะจะได้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เวลาทำอาหารหรือว่ามีแขกแก้วมาเยือนก็จะได้ต้อนรับเนาะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นสัดเป็นส่วน
ทำไป น้องเอี้ยงก็ต้องช่วยกันไปเนาะ
ครับ
ช่วยน้องเอี้ยงก็ช่วยหลายอยู่จ้ะ
ครับ
เลยไม่ได้ไปไหนนะ
เที่ยวกันไปเริ่มได้ไปไหนเป็นเดือนนะจ้ะ
ครับไม่เป็นไรก็สำเร็จลุล่วงได้ดีนะ
จ้ะ
นี่เหตุผลที่เรายังไม่เดินทางแล้วก็เพราะว่านี่แหละแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยก็วันนี้ขอฉลองกันนิดนึงนะครับ
เจ้าได้จ้ะ
ครับนี่แม่ก็ดีใจละ
เอาลูกหลานมากินกันเนาะ
ครับ
กินให้หมดเนอะ
<laughs> วันนี้หลายคนเลยนะครับปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวนะครับนี่
ชวนน้องกวางมาตัว
ครับนี่โอ้โหนี่คือไม่บอกว่าเป็นห้องครัวนี่ไม่รู้นะนึกว่าเป็นบ้านนะเนี่ย
ทำใหญ่นิดหน่อย
ใหญ่ใช้ได้นะ
อันนี้ไอเอกออกแบบ
อันนี้พี่ชายออกแบบให้นะเขาบอกว่า ไม่ถึงแสนนะไม่
จ้า
เกินแสนเนาะ
เดี๋ยวเราเปิดเผยประมาณ 90,000 กว่าบาท
ครับ แต่บางที่เนี่ยไม่ได้ขนาดนี้นะแสนกว่าเนาะ
เพราะว่าเรา
ครับ
ซื้อของเองเนาะมันก็เลย
เราซื้อของเองแล้วก็จ้างเป็นค่าแรงไปนะครับนะครับ
เหมารอบแรกแล้วก็รอบหลังนี่รายวัน
ครับ แล้วก็ต้นผักละหรือว่าชะอมก็ยังอยู่เนี่ย <laughs> ยังอยู่เดี๋ยวรอโตเนาะ
ยังอยู่นะจ๊ะ เอาไว้
ช่วงก่อน ช่วงก่อนตัดไปเพราะว่า พอดีว่าให้ช่างทำงานแบบสะดวกนะครับ
มาตัดมัดจ้ะ
เอามัดเหรอ ครับ
นี่ มาดูชาบูถาดยักษ์ก่อน
อ่ะไป
เอาไปขายบอถาดนี้ มูลค่า 1,000 บาทจ้า มีปลาจุ่มด้วยนะจ๊ะ
ครับ ก็ให้สมกับที่รอคอยนะครับนะเดี๋ยว
จ้า
อีกไม่กี่วันก็นะไปลุยกันต่อ
ที่สำคัญไปที่เจอแจ็คพอตเนี่ยแฮมช่วงเนี้ย
อะไรครับ อะไรเอ่ยแจ็คพอตอะไรครับ
ปัญหายัง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ห้องครัวเสร็จเรียบร้อยแจ็คพอตที่ตามมานั่นก็คือ
แตก
คอมพิวเตอร์ที่ตัดต่อคลิปทุกวันน่ะ
แล้ว
เสียนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เลยใช้คอมสำรองไปก่อนนะก็เลยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
ตัดต่ออาจจะมาเนียบ
ตอนนี้คอมหลักก็เอาไปซ่อมอยู่นะไม่รู้ว่าช่างจะเรียกไปเอาวันไหนนะก็ลุ้นอีกทีนึงนะ
ไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่า
ช่วงนี้ ใช่ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องซื้ออีกแล้วนะกระเป๋าฉีกอีกแล้ว
ทำมาได้ก็ต้องซื้อใหม่ เจ้า เปาชีทำได้เจ้าช่วงนี้เป็นยังแก้ไปเป็นเรื่องๆเนาะ
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับ ครับ โอ้โหนี่คือถาดนี่คือสั่งมา
สั่งมาเลยค่ะ
ในเน็ตเนาะ ครับ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ อันนี้ล้างมือแล้วนะจ๊ะสะอาดแล้ว
โอ้โหมาเรียงอย่างนี้ดูอลังการมากเลยนะ
แมนไปค่ะ
ครับ วันนี้ประมาณกี่คนครับ
10เจ้าประมา
10 คนเนาะ
ณ
ครับ
10 10 10 งานก็แกหันปุ่นเสียงสวรรค์
ครับ
ของคนมากลาบ
ฝั่งนู้นของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับ
เสียงสวรรค์ของคนมากลาบมาเจ้ามาเจ้านี่เตรียมอาหารเองเลยนะต้อนรับแขก
ครับ
หมุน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 หม
โอ้โหถาดยักุษ์
น โอ
สะใจเลยเนาะครับ
้ บนนี่ประมาณ2 โล มีปลาแฮมซี่ตัวเจ้าโอ
ครับ
้
นี่
คนเฒ่าคนแก่ก็กินปลาจุ่มเนาะ
ครับ ปาร์ตี้กันเล็กๆครอบครัวนะ
เจ้า
ครับ โอ้โหมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีชาบูมีสามจานมีคอหมูเจ้าไข่
มี สามชั้นคอหมูแล้วก็ปลาเนาะ
ปลานิ่นจุ่ม
ครับ ปลานี่คือเอามาเลี้ยงยังครับ
เดี๋ยวไป ย่างเลย
ยังนะอันนี้เป็นโซนหมูก่อนเนาะ
ส่วนหมูก่อนเจ้า
ครับ
โอ
นะ
้
ครับ
กินด้วยกันเจ้า ว้าว
มาดูฝั่งปลาบ้างนะครับนี่ แร่แบบสวยๆเลยสดๆนะครับ
อันนี้คือแล่ก่อน แล่แบบอีมาเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแล่เป็น
ครับ
ชิ้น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 
จิ้มจุ่ม แม่ครัวใหญ่วันนี้เป็นหัวเรือของเราในวันนี้นะครับ
เมื่อร้านป่าก็ไปกิน ก็บะอิ่มเนาะนี่สะใจเบียร์พอเหรอ
ใช่
เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆมันเรียงสวยๆในจานเสิร์ฟเจ้า ส่วนหัวกับ ก้างก็จะเอาต้มน้ำซุป พอดีคำ สดๆเลยนะเจ้านี่ไปซื้อติกาด
ที่ตลาดเลยเนาะครับ
ติ้นดอยคนเฒ่าก็จะกินได้เนาะ ป่าสดโอ้หารอีละแค่ลาพ่อเบีย
โอ้อยากกินลาบปลาเนาะแต่ไม่เป็นไรวันนี้จิ้มจุ่มก่อนใจเย็น
แม่น เนี่ย มันเด้งขนาดเลยเจ้านี่
ครับ ห้องครัวก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวอนาคตทำได้เรื่อยๆหลายเมนู
แม่จ้า
ถัดจากนี้
ใส่กิ๊ก ป่า เมนูง่ายๆเนาะ ปลาจุ่มได้ละเจ้า
เรียงด้วยความสวยงามนะครับอันนี้คือโซนปลานะครับ
โซนป่าคนเฒ่าวัยรุ่นก็กินได้
ครับ
นี่ ปลาจุ่มหนึ่งถาดเจ้า ผักสดๆมีไส้กรอกมาเพิ่มเจ้าล่ะเดี๋ยวปาร์ตี้กันแล้วนะจะเริ่มกินแล้วเนอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเริ่มทยอยมากันแล้วครับ
เจ้า
มีผักสดด้วย
ผักอันนี้เอาไว้ห่อ
ครับ
หมู
แอบมาดูลาบของคุณพ่อเนี่ยนะครับนี่จะทำการ ยำลาบเขาเรียกว่ายำลาบ
ยังนะ
หอมๆเลย ส่วนผสมลาบ นี่ ยำลาบครับต้องชิมของคุณพ่อซะหน่อย นี่ลาบคุณพ่อสวัสดิ์นะครับต้องลองชิมเลยนะให้สาวๆกินจิ้มจุ่มกินชาบูไปก่อนกินหมูกระทะไปก่อน Beerทริปขอลองนี่นะครับนี่
ว้าวเนียนๆก็ดูลาบเลือดดิ
ลองดูลองดูครับลองดู
ลาบเลือดเนาะ
พ่อบอกว่าต้องลองชิมด้วยครับพ่ออุตส่าห์ทำให้นะ
อุ้ยข้าวนึ่งกับเบียร์เปิง
นี่แหละกินกับผักครับ ลองดู
หม้อก็
เครื่องถึง พริกลาบมันคือแบบหอมมากเลยอะ เนื้อ คือแบบประมาณว่าลาบแบบละเอียดนะครับแบบละลายในปากเลยอะไม่ธรรมดา ขออีกคำขออีกคำ
จ้า
อ่ะอีกคำอีกคำ
จกลาบกำ
สน่อยไหมครับ
หม้อขนาดเนาะ สักกรึบ กรึบ
นี่มากันแล้วนะครับโอ้โหครอบครัวของเราเนาะคุณเอี้ยง <laughs>
ฮัลโหล
ฝั่งนั้นลูกผู้ชายกินลาบกันเนี่ย <laughs> ฝั่งนี้กินลาบนะครับ อ่ะปาร์ตี้เริ่มกันละจัดไปครับ
เลยเจ้า น้องกวางสวัสดีจ้าเป็นไงห้องครัวพี่
ยังแบบไปถึงเจอมาถึงมานั่งนี่ก่อนนะยัง ไม่ได้ไปส่งเลย
มานั่งกินแล้ว
น่ารักนะ อร่อยนะลูก
น้องกินมาเจ้าเปิดพิธี
มาแล้วน้องกวางสวัสดีเจ้า
ก้อย
สวัสดีเจ้ามาแล้ว
นี่น้องกอยใบบัวใบบุญแล้วก็น้าใจนะครับสวัสดีครับนี่
เปิดพิธีหมูทัดใจทัดหลวง
ครับ ครับ
หาดยักษ์ใบบัวคนแรกฉลองห้องครัวใหม่ด้วยกันเนาะ
ไปเลย หมูยักษ์
ใช่
ฉลองตำแหน่งบรรณารักษ์อันดับประเทศ
<laughs> อ๋อฉลองตำแหน่งของกอยด้วยนะ
เจ้า
น้องกอยเป็นพี่สาวของน้องกวางนะครับ
ยินดีตัว
ได้อันดับหนึ่งแล้วครับ
เจ้าของประเทศจ้ะ
อันดับหนึ่งของประเทศ
อันดับหนึ่งของประเทศเหรอ
โห
แล้วก็ห้องสมุดดีเด่นระดับประเทศอีก
ดู
ว้าววันนี้ก็เลยเป็นนิมิตหมายอันดีก็เลยมา
ฉลอง
พร้อมกับฉลองห้องครัวที่บ้านเรานะครับ
เจ้า
นะ
กินด้วยกันเนาะตามสบายนะจ๊ะ
ปาร์ตี้เล็กๆครับสาวๆตามสบายเลยนะครับ
ลุย
เต็มที่
<laughs> เนี่ยไม่ได้เจอน้องกวางนานนานละครับ
นี่นะเปิดพิธีก็ลุยต่อ
อ่ะพาแวแพรวามาละอ่ะจัดไป
สาวเท่สาวเท่
<laughs> ครับ
เพิ่มกระทะ
โอ้นี่มันไก่เนื้ออ่อนหั่นสามจ้านปิ้งให้จะ
ย่างดีกว่า
ย่ายเต่าแดงเลยอ่
ครับ
ละเริ่มละ
ะ
มูกไปละ
หมูปะตังนี้น่าเหรอ
พี่เจเห็นตอนนี้น่าสนใจกว่าครับ มีย่างมีย่าง
จุ่มมัน
มาเลยเจ้า
เอาไหม
อ่ะแม่ครัวใหญ่ชิมโชว์หน่อย ครับ
กรอบ
มันหิวข้าวลำตึงลำ
ครับ ฟินๆเลยนะ
อร่อยทุกอย่าง
อ่ะพาแวแพรวาอร่อยไหม
ลำค่ะ
ครับ
เชิญเชิญเชิญ
มาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลย
หลักหลับหลับในห้องครัวว่ะ
เหมือนรวมญาติเลยเนาะ
ครับวันนี้วันรวมญาติครับมา
รวมญาติฉลอง
อร่อย
ครัว
<laughs> ครับ
เหมาะเจ้า
ครับหมอเนอร์วันนี้ครับมา
เหลือมิ้นอีกคนหนึ่งเห็นมิ้นอยู่
เอาละอยู่ใดเนี่ย